งานแก้ครับผม มื้อนี้ก็มากับงานแก้ อ้ายลาวก็ได้เดินทางมาแต่พุ้น โคกศรีสุพรรณครับ เลยสกลไปพุ้นครับผม อ้ายเพิ่นสักมาหลายปีแล้วล่ะ เพิ่นก็อยากแก้ทับเนาะ ผมก็เลยว่า เอาแนวพวกปลาคาร์ฟเนาะใส่เนาะว่าซั่น ก็เลยตกลงปลงใจกัน ก็ได้อัดยาชาหลอดหนึ่งนะผม บรรยากาศในร้านก็ประมาณนี้ครับ เปิดแอร์เย็นๆ สบายใจนะผม ผู้ใดที่อยากเข้ามาสักก็ทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้นะผม ได้ดาบลายเข้าไปแล้วก็เดินเส้นนะผม เดินเส้นแล้วก็มื้อนี้ก็เป็นเบอร์ 9 RL นะผม เข็มก้านอีลิกคือเก่าครับผม เครื่องไดเรกครับผม ของพี่พลนะครับผม พี่พลอุดรนะผม ในแขนก็สิเป็นดารุมะนะผม เนี่ยครับผม การเดินเส้นของผมก็ประมาณนี้ครับผม ดึงหนังปุ๊บ แล้วก็ดึงเส้นค่อยๆ ลากไปนะผม เช็ดๆ ซับๆ ไปนะผม เส้นก็จะประมาณนี้เลยนะครับ พอดีน้องมาเล่นนำก็เลยให้ใส่ถ่ายคลิปให้ซะ ปกติผมบ่มีคนถ่ายคลิปให้เนาะ พอสิได้คลิปมื้อนี้ก็ย้อนว่าน้องมาเล่นนำนะผม มีคน เดินเส้นมื้อนี้ก็เป็นเข็มก้านคือเก่านะผม เครื่องที่ผมถนัดนะผม เดินเส้นแล้วก็สิได้ลงแบ็คกราวด์ต่อนะผม งานเส้นของผมก็จะประมาณนี้นะผม ก็เป็นเส้นเบอร์ 9 นะผม อยากได้หม่องใดหนา อยากได้หม่องใดบาง เฮาก็เส้นน้ำเส้นจริง เฮาก็จุ่มน้ำจุ่มหยังเอานะผม เดินเส้นก็จะประมาณนี้ผม เฮาสิได้มาวาดแบ็คกราวด์ต่อนะผม แบ็คกราวด์สิมีลายน้ำ โขดเมฆ โขดหินไปจั่งซั้นนะผม ก็ตามสไตล์ญี่ปุ่นของผมเลยครับผม ผู้ใดที่มักหรือชื่นชอบในผลงานผมประมาณนี้ก็ลองทักแชทเข้ามาพูดคุยกันได้นะผม ว่าอยากสักแนวประมาณนี้เลยก็ทักแชทมาบอกผมนะผม พอเฮาเดินเส้นแล้วนะผม เฮาก็สิได้มาลงเงาต่อนะผม อ้ายเพิ่นก็ย่างมาเบิ่ง อ้ายข้างบ้านขายทุเรียนนะผม ข้างบ้านผม ผู้ใดที่มักกินทุเรียนก็มาอุดหนุนเพิ่นได้นะผม อ้ายเฟรนลี่สบายใจ คุยง่ายครับผม ก็อยากได้กินทุเรียนก็มาอุดหนุนเพิ่นนะผม อยู่ข้างร้านผมนี่นะครับผม ก็คร่าวๆ ว่าสิมีขนมจีนน้ำยาใต้นะผม เพราะว่าอ้ายลาวเป็นคนสุราษฎร์นะผม เพิ่นก็ได้เฮ็ดขนมจีนน้ำยานะผม การลงเงาของผมก็จะประมาณนี้ครับผม เป็นเข็ม 19 RM นะผม เงาก็เงาสี่ฝาคือเก่านะผม เงาดำ 100 แล้วก็ดำเคิ่งฝา แล้วก็ 30% แล้วก็ 20% นะผม ฝาสุดท้ายก็เงาก็สิประมาณนี้เลยนะครับผม ถูๆ ไถๆ ตามประสาผมคือเก่าล่ะครับผม ผู้ใดมักเงาหรือเส้นสไตล์งานของผมก็คือเว้าล่ะครับผม ทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้นะผม ก็ร้านผมก็ตั้งอยู่พังโคนนะผม ตรงข้ามร้านไดกินะผม ศรีสวัสดิ์ แถวตลาดชิวๆ นะผม ผู้ใดแวะมาก็สอบถามกันได้นะครับผม
แต่มื้อนี้เอาความดีได้มาแต่ไสหลายคัก แล้วก็มา
เฮามื้อนี้ก็ตามประสานะผม ก็อ้ายเพิ่นก็ได้เหมารอบนะผม เดินเส้นรอบแรกแล้วก็ลงเงานะผม ผลงานก็จะประมาณนี้เลยนะผม ก็ลองทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้นะผม ก็ราคาสบายกระเป๋านะผม เจ้าอยู่ได้ข้อยอยู่ได้สบายใจนะผม ขอบคุณครับ